สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปวิธีการแก้ไขปัญหาเวลาที่โพ้งแล้วฝีเข็มกระโดด หรือโพ้งแล้วจักรติดไม่ทำงาน ในกรณีที่เราโพ้งนะคะแล้วจักรไม่ทำงานตอนเริ่มต้น แนะนำว่าให้เราทดลองเปิดค่ะ ตัวฝาครอบสำหรับอุปกรณ์ดูว่ามีด้ายเส้นไหนอะค่ะ พันกันอยู่หรือขาดหรือเปล่า อาจจะเกิดจากการที่ตำแหน่งในการร้อยด้ายของเราอะค่ะ มันพันกันตอนเริ่มต้น ถ้าเกิดอาการนี้แนะนำว่าให้หมุนวงล้อค่ะ ที่เข็มขึ้นเข็มลงเนาะหมุนวงล้อตามเข็มนาฬิกา เพื่อเป็นการคลายห่วงด้ายออกจากกัน จากนั้นให้ยกตีนผีขึ้น แล้วทำการเอาผ้าออกก่อนนะคะ แล้วดึงด้ายทั้งสี่เส้นออกจากกัน หลังจากคลายห่วงด้ายทั้งสี่เส้นออกแล้วนะคะ ให้ทำการเริ่มต้นโพ้งดูใหม่อีกรอบหนึ่งว่าจักรทำงานตามปกติและฝีเข็มติดหรือเปล่า ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เรามักจะพบบ่อยๆเวลาที่ใช้จักรโพ้งนะคะ ก็คือปัญหาของด้ายกระโดดแบบนี้ จริงๆตัวนี้ค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเข็มของฝั่งซ้าย ตัวนี้ปลายเข็มอาจจะทู่ ก็เลยทำให้ฝีเข็มกระโดด จากตัวอย่างผ้าที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ จะเห็นว่าฝีเข็มทางด้านฝั่งซ้ายอะค่ะกระโดดเนาะก็ให้เราทำการไขเข็มซ้ายออกมาดูว่าปลายเข็มมันทู่หรือเปล่า ในทางกลับกันถ้าสมมติว่าฝีเข็มกระโดดที่ตัวเส้นสีเขียวก็จะเป็นอาจจะเป็นไปได้ว่าเข็มอะค่ะของฝั่งด้านขวาที่เส้นสีเขียวตัวนี้ทู่ หลังจากที่ขันเข็มซ้ายออกมาดูแล้ว ถ้าสังเกตดีๆอะค่ะ จะเห็นว่าปลายของเข็มซ้ายอะค่ะ งอนิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ฝีเข็มกระโดด เพราะฉะนั้นให้เรานำเข็มเล่มใหม่อะค่ะมาเปลี่ยนใส่เข้าไปแทนเข็มเดิม พอเราเปลี่ยนเข็มเล่มใหม่แล้วนะคะ ให้เราทดลองโพ้งตัวตะเข็บดูว่าฝีเข็มสวยและยังมีปัญหาอยู่อีกหรือเปล่า สังเกตจากผ้าทั้งสองฝั่งดูนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นตัวที่ฝีเข็มกระโดด คือฝีเข็มทางด้านฝั่งซ้ายกระโดด ฝั่งขวามือเป็นตัวที่ปุ๊กเปลี่ยนเข็มซ้ายนะคะ เรียบร้อยแล้วเราทำการทดลองโพ้งให้ดูใหม่อีกรอบนึง มีวิธีการแก้ไขอีกหนึ่งวิธีการที่ปุ๊กจะแนะนำให้เอาไปใช้ในการใช้งานจักรโพ้งรุ่น bernette b หกสี่ ในกรณีที่เราเปลี่ยนเข็มก็ไม่หาย ร้อยด้ายเฉพาะจุดแล้วก็ไม่หาย อันนี้ปุ๊กแนะนำว่าให้ร้อยด้ายใหม่ทุกเส้นนะคะ จะทำให้ฝีเข็มในการโพ้งสวยขึ้นมากกว่าปกติค่ะสำหรับท่านไหนที่ติดปัญหาเรื่องของการใช้งานจักรโพ้งรุ่น bernette b หกสี่ Airlock ตัวนี้นะคะ สามารถ inbox สอบถามเข้ามาตามช่องทางที่ปุ๊กขึ้น เป็นข้อความไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube bernina Thailand ด้วยค่ะ